สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 10 พฤษภาคมพระธรรม ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 29 ถึง 51 พระเยซูได้เสด็จมาหายอห์นผู้ให้บัพติศมาและยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้นก็ได้พูดว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้าผู้รับบาปของโลกไป พระองค์นี่แหละที่ข้าพเจ้ากล่าวว่าภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าเสด็จมา เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า เราทราบนะครับว่ายอห์นเนี่ยเป็นลูกของอลิซาเบธและเกิดก่อนพระเยซูที่ยอห์นพูดว่าพระเยซูจะเสด็จมาก่อนท่าน เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ยอห์นกำลังยืนยันกับท่านว่าพระองค์เป็นพระเจ้า และยอห์นก็พูดต่อไปว่าข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จมาเหมือนดังนกพิราบสถิตกับพระองค์ในตอนที่เขาให้บัพติศมาพระเยซู เมื่อข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์แต่พระองค์ทรงใช้ข้ามาให้บัพติศมาคือพระเจ้านั้นน่ะได้ยืนยันกับว่าเมื่อเห็นพระวิญญาณเสด็จมาเหนือผู้ใด คนนั้นแหละจะเป็นคนให้ที่จะให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราทั้งหลายได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้า และยอห์นก็พูดชัดเจนแล้วว่าข้าพเจ้าเห็นแล้วและเป็นพยานว่าคนนี้แหละคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราวางใจเหมือนที่ยอห์นได้มั่นใจพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้รับบาปของโลกไปของคุณและของผม นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ